โรคอุจจาระร่วง สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อ เช่น เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียติดต่อจากการรับประทานอาหาร และเครื่องดื่มที่ไม่สะอาดค่ะ การไม่ล้างมือให้สะอาดก่อนการปรุงอาหาร หรือหยิบจากภาชนะสกปรก รับประทานอาหารที่บูดเสียมีแมลงวันตอม การล้างขวดนม ต้มไม่สะอาดพอ ผักสด ผลไม้ไม่ล้างให้สะอาดก่อนรับประทาน การหยิบจากของหล่นพื้นเข้าปากค่ะ อาการ มีการถ่ายอุจจาระเป็นน้ำหรือถ่ายเหลวมากกว่า 3 ครั้งต่อวัน หรือถ่ายเป็นมูกหรือปนเลือดอย่างน้อย 1 ครั้งต่อวันค่ะ อาจมีไข้ ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย ถ้าเป็นมากอาจทำให้ช็อกหมดสติ ทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ การปฏิบัติตัวเมื่อมีอาการ ท้องร่วง ถ่ายเหลว ท้องเสียนะคะ ให้กินหรือดื่มของเหลวมากกว่าปกติ เพื่อป้องกันการขาดน้ำและเกลือแร่ โดยดื่มน้ำเกลือแร่เพื่อชดเชยน้ำและเกลือแร่ที่ร่างกายสูญเสียไป โดยให้ทีละน้อยละน้อย เพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ทันค่ะ ถ้าทารกกินนมแม่ให้กินตามปกติ สลับกับน้ำและเกลือแร่ ถ้ากินนมผสมให้เจือจางลงครึ่งหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นมากให้รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ วิธีการผสมเกลือแร่ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำต้มสุกเย็นแล้ว 1 ขวด ประมาณ 750 ซีซีค่ะ นำน้ำตาลและเกลือป่นลงในแก้วน้ำ เทน้ำลงไปเล็กน้อย แล้วคนให้ละลาย และเทลงในขวดผสมน้ำจนเต็ม เขย่าให้เข้ากัน รับประทานภายใน 1 วัน 24 ชั่วโมง ถ้ารับประทานไม่หมดให้ทิ้งผสมใหม่ แต่อย่าทานหมดทีเดียวนะคะ ค่อยๆทานทีละน้อยนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ การป้องกัน ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ไม่มีแมลงวันตอม ดื่มน้ำต้มสุกหรือน้ำสะอาดค่ะ